สำหรับในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันคีย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกใช้ปุ่มมัลติมีเดียคีย์ต่างๆ การสวัสดปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไปปุ่มลูกศร ปุ่มลูกศรไปปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี การปรับเปลี่ยนโหมดไฟ ปรับเพิ่ม ปรับลดค่าแสงไฟ การปรับทิศทางการไหล การเปิดปิดไฟ หรือว่าการรีเซ็ตการตั้งค่าของตัวคีย์บอร์ดเนี่ย เพื่อนๆจะต้องกดปุ่ม เอฟ เอ็น ควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งในคู่มือ Use Manual เขาก็จะมีบอกนะครับ หรือจะดูที่ด้านหลังกล่องก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับ เยอะแยะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะเน้นในเรื่องของโหมดไฟเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูโหมดไฟกัน สำหรับโหมดไฟเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ โหมดครับ โดยจะแบ่งเป็นตั้งแต่ แอล หนึ่ง นะครับ จนถึง แอล หก หก ปุ่มนี้นะครับ จะแบ่งเป็นปุ่มละสามโหมดนะครับ หก ปุ่มก็เป็น สิบแปด โหมด แล้วก็ในส่วนของ Gaming Mode นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหก อ่า Custom นะครับ ตั้งแต่เลขเจ็ดถึงเลขเก้า อีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็รวมกันเป็น ยี่สิบ โหมด ตรงนี้ผมไม่ได้นับรวมตรงไฟตรงโลโก้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาปรับไฟตรงโลโก้ก่อนเลยนะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับ กับปุ่ม อี เอส ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟแบบว่าเฟดแบบวนลูปนะครับ อ่ะ แบบรวดเร็วนะครับ เอฟ เอ็น อี เอส ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเฟดแบบช้าๆนะครับผม เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ beating นะครับ เป็นแบบวนลูปนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นสีแดง static เขียว static น้ำเงิน static ส้ม static เหลือง static ฟ้า static ม่วง static ขาว static แล้วก็กลับมาสู่โหมดเดิมครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ไฟของส่วนของโหมดหลักกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือโหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบ Rainbow Wave นะครับ ทิศทางการไหลก็จะเป็นไหลไปทางด้านขวามือนะครับ อ่ะ ปรับเพิ่มค่าแสงไฟนะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับ ลูกศรขึ้นนะครับ เมื่อปรับจนสุดนะครับ จะมีกระพริบตรงนี้ครับ เป็นสีแดงนะครับ ปรับได้สี่ระดับครับ ลดค่าแสงไฟกด F เอ็น นะครับ ลูกศรลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นการลดค่าแสงไฟครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับทิศทางการไหลนะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับ ลูกศรซ้ายครับ หรือว่ารูปคนวิ่งนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นการไหลไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ปรับความเร็วได้ไหม ปรับได้ครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับ ตรงตัวขีดนะครับ หรือว่าเลขแปดไทยนะครับ อันนี้ปรับช้าสุดนะครับ ปรับได้สี่ระดับครับ ถ้าปรับจนสุดเนี่ย ไฟจะกระพริบนะครับ ปรับความเร็วนะครับ เอฟ เอ็น นะครับ ตรงตัวบวกนะครับ หรือว่าเลขเก้าไทยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะไหลเร็วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ปรับ Change Color ได้นะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น นะครับ ลูกศรขวามือครับ อ่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีขาว แล้วก็เป็นสีเดิมครับ ซึ่ง การปรับ Change Color เนี่ย บางโหมดก็ปรับได้นะครับ แล้วก็บางโหมดก็ จะปรับไม่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะปรับได้นะครับ ผมก็ลองเล่นกันดูนะครับ ต่อมานะครับ โหมดที่สองนะครับ เอฟ เอ็น แอล หนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเฟดสีไฟแบบวนลูปนะครับ อันนี้ปรับไม่ได้นะครับ ต่อมาโหมดที่สาม เอฟ เอ็น และ แอล หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bridging นะครับ อันนี้ปรับได้ไหมอ่ะลองปรับดูนะครับ ปรับได้ครับ ปรับสีได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมาโหมดที่สี่ เอฟ เอ็น แอล สอง อ่ะ พอดูเป็นแบบนี้ มันจะเห็นชัดนะครับว่าทิศทางการไหลไหลไปทางไหนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ ต่อมา เอฟ เอ็น แอล สอง โหมดที่ห้านะครับ ก็จะเป็นเรนโบว์นะครับ วิ่งวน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 นะครับ อันนี้ปรับได้นะครับ เช่นกัน โหมดที่หก เอฟ เอ็น แอล สอง อันนี้กดก็จะกระจายนะครับ เป็นแบบเรนโบว์หรือว่าจะกดเป็น Change Color เป็นสีต่างๆได้นะครับ ต่อมาโหมดที่เจ็ด เอฟ เอ็น แอล สาม อันนี้ก็กดแล้วติดนะครับ เป็นปุ่มๆไปนะครับ ปรับ Change Color ได้เช่นกัน ต่อมาโหมดที่เจ็ด เอฟ เอ็น แอล สาม กดแล้วก็กระจายเป็นแถวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อมา เอฟ เอ็น แอล สาม ในส่วนของโหมดนี้นะครับ จะปรับสีไม่ได้นะครับ ปรับ Change Color ไม่ได้ ก็จะเป็นสีแบบ อ่า โทนเข้มนะครับ เป็นเรนโบว์นะครับ ต่อมา โหมดที่สิบนะครับ อันนี้ปรับ Change Color ได้นะครับ ต่อมาโหมดที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ปรับไม่ได้ แต่ปรับทิศทางการไหลได้นะครับ ปรับเป็นไหลขึ้นไหลลง ต่อมาโหมดที่ สิบสอง เอฟ เอ็น แอล สี่ อันนี้ปรับ Change Color ได้นะครับ ต่อมา โหมดที่ สิบสาม เอฟ เอ็น แอล ห้า อันนี้ก็จะเป็นแบบ Raindrop นะครับ โหมดที่ สิบสี่ เอฟ เอ็น แอล ห้า อันนี้ก็จะวิ่งมารวมๆกันที่จุด O แล้วก็กระจายนะครับ มาตรงกระจุกตรงกลางนะครับ แล้วก็กระจาย ต่อมา โหมดที่ สิบห้า เอฟ เอ็น แอล ห้า อันนี้ก็จะเป็นคลื่นนะครับ แล้วก็ตีกลับนะครับ เปลี่ยนสีได้เช่นกันนะครับผม ต่อมาโหมดที่ สิบหก เอฟ เอ็น แอล หก ในส่วนของนี้ก็จะเป็นแบบ static เป็นแบบสีออกทับออกแนวพาสเทลนะครับ ก็จะเปลี่ยนได้แค่บางสีนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เขา fix ไว้จากโรงงานนั่นเอง ต่อมาโหมดที่ สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็น rainbow นะครับ แล้วก็จะไปดูกันที่จุด O นะครับ ปรับทิศทางการไหลได้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นการกระจายจากจุด O นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นแบบกระเพื่อมกระเพื่อมน้ำนะครับ ต่อมาโหมดที่ สิบแปด เอฟ เอ็น แอล หก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ rainbow แบบ fix นะครับ เป็นโซนๆไปนะครับ อ่ะ เปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นแบบ static นั่นเอง สำหรับทั้ง สิบแปด โหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Gaming Mode นะครับ ก็กด เอฟ เอ็น นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหกนะครับ ก็จะเป็นการเซตค่ามาจากโรงงานนะครับ เป็นเกมประเภทต่างๆนะครับ เป็นพวกประมาณเกมยิงปืน เกมขับรถ เกมวางแผนการรบอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด Custom เนี่ย ตั้งแต่เลขเจ็ดถึงเลขเก้านะครับ มีสามโปรไฟล์ให้เราตั้งค่าเซตนะครับ ก็กด เอฟ เอ็น เจ็ด นะครับ อ่ะ สมมติผมจะลองเซตดูก่อนนะครับ โดยการกดบันทึกนะครับ Record นะครับ กด เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็ Record ครับ ไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับ เราก็จิ้มมาเลยครับ จะเอาปุ่มไหนเป็นสีอะไร อย่างเช่นจะเอาตัว J เป็นสีเขียว จะเอาตัว K เป็นสีน้ำเงิน จะเอาตัว L เป็นสีแดงนะครับ ผมก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กด เอฟ เอ็น แล้วก็ Record อีกทีนะครับ ก็จะเป็นการเซฟค่าครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ลองเปลี่ยนไฟไปโหมดอื่นดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาอันเดิมนะครับ เป็น Custom นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นการเซฟค่านะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าเราแบบว่าเล่นเสร็จแล้ว แล้วเราอยากจะปิดไฟคีย์บอร์ดไปเฉยๆนะครับ เราก็กด เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็ปุ่ม อี เอ็น ดี นะครับ จะเป็นรูปหลอดไฟเนี่ย ก็จะเป็นการปิดไฟนะครับ หรือว่าปล่อยบอทอย่างเงี้ย แล้วเราแบบไม่อยากเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ ก็ปิดไฟได้นะครับ อ่ะ กดเปิดก็ใช้ปุ่มเดิมครับ เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่ม อี เอ็น ดี หรือว่าปุ่มเป็นรูปหลอดไฟนะครับ หรือถ้าใครตั้งค่าเซตค่าอะไรมั่วๆนะครับ แล้วแบบอยากจะรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานนะครับ ให้กด เอฟ เอ็น ปุ่ม delete นะครับ อ่ะ กดค้างไว้นะครับ ประมาณสัก สี่ห้า วินะครับ แล้วไฟก็จะดับครับ แล้วก็จะเป็นการรีเซ็ตเป็นค่าดั้งเดิมจากโรงงานนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ผมจะลอง ปิดไฟนะก็มาดูไฟในที่มืดกันครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการปิดไฟนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอคอมนะครับ แล้วก็ มีไฟ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปิดให้หมดก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้เห็นแสงไฟนะครับผม อ่ะ ปิดหมดแล้วนะครับ ไฟในที่มืดณเวลานี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า มีความสว่าง มีความสดใสนะครับ แล้วก็ตัว ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ แถวบนนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในที่มืดปิดไฟอย่างนี้นะครับ ส่วนแถวล่างนะครับ ก็ มันก็จะเห็นเป็นแบบลางๆนะครับผม มันไม่ได้เห็นแบบชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเช็คใกล้ๆนะครับ นะครับ เอาตามที่เราเห็นเนี่ยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า การออกแบบของตัว หลอดไฟที่เป็นไฟ อาร์ จี บี เนี่ย ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ตามหลักแล้วเขาจะอยู่ตรงด้านบนของตัว keycap นะครับ จะอยู่แถวฟอนต์ตัวไอตรงแถวบนเนี่ย ซึ่งการที่จะทำให้ไฟลอดตรงแถวล่างเนี่ย มันก็ทำได้ยากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ keycap เนี่ย อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าเป็นตัวสีดำนะครับทำให้ ตัว ตัวอักษรแถวล่างเนี่ยมันอาจจะลอดได้น้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าลอดในสายตาผมเนี่ยถือว่าลอด แต่ว่ามันลอดในระดับระดับหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ ก็จบในเรื่องของโหมดไฟต่างๆนะครับ